นี่คือภาพบรรยากาศงานใหญ่สุดๆ แห่งปีของวงการประกันภัยไทย Prime Minister Insurance Award สองพันยี่สิบห้า ครับ ซึ่งปีนี้มาในธีมสุดล้ำ InsureNext ที่จะขับเคลื่อนอนาคตประกันภัยโดยนวัตกรรมดิจิทัลและความยั่งยืน ท่านเลขาธิการคปภคุณชูฉัตรประมูลผลเล่าให้ฟังว่า งานนี้จัดขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติและยกย่ององค์กร บุคลากร และสถาบันที่มีผลงานโดดเด่นเข้าตา เพื่อเป็นแรงผลักดันให้ทั้งวงการเก่งขึ้นไปอีก และงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณพิชัย ชุณหวชิระ มาเป็นประธานมอบรางวัลด้วยตัวเองเลยครับ โดยมีรางวัลทั้งสิ้นถึง สิบสอง ประเภทจำนวน หกสิบเอ็ด รางวัล เรียกได้ว่าครบจบ เพื่อเป็นการให้ความสำคัญกับบุคลากรทั้งวงการประกันภัยไทยจริง ๆ สุดยอดไปเลยครับ แล้วทั้งหมดนี้ดียังไง ก็เพราะว่ายิ่งวงการประกันภัยมีคุณภาพและแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ คนที่ได้ประโยชน์ที่สุดก็คือประชาชนทุกคนที่จะได้รับบริการและความคุ้มครองที่ดีที่สุดนั่นเองครับ คปภคุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ